สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันที่มงคลชีวิตที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวและเครือญาตินะครับ กับมงคลที่ 13 สงเคราะห์ภรรยาสามี และมงคลที่ 14 สงเคราะห์ญาติ
มงคลที่ 13 สงเคราะห์ภรรยาสามี หมายถึงการดูแลเอาใจใส่คู่ชีวิตของเราให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการให้เกียรติ ให้ความรัก ความซื่อสัตย์ช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ร่วมกันสร้างครอบครัวให้แข็งแรง การดูแลชีวิตคู่ให้ดี เป็นรากฐานของความสุขในชีวิตคู่ครับ
มงคลที่ 14 สงเคราะห์ญาติ คือการช่วยเหลือดูแลญาติพี่น้องของเราตามความสมควร ไม่ว่าจะเป็นการให้ความช่วยเหลือเมื่อยามเดือดร้อน การไปมาหาสู่การมีน้ำใจต่อกันและกัน การสงเคราะห์ญาติ เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีในเครือญาติทำให้ครอบครัวใหญ่มีความอบอุ่น และเป็นที่พึ่งพากันได้
ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าคู่สามีภรรยามีความเข้าใจและช่วยเหลือกันเสมอ ชีวิตคู่ก็จะมีความสุข และญาติพี่น้องรักใคร่กลมเกลียวกัน เวลาใครมีปัญหา ก็จะมีคนคอยให้กำลังใจช่วยเหลืออยู่เสมอ
การดูแลเอาใจใส่คู่ชีวิตและญาติพี่น้อง เป็นการสร้างความรักความอบอุ่น และความผูกพันในครอบครัว ซึ่งจะส่งผลให้ชีวิตเรามีความสุขและมั่นคงนะครับ ลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ ขอเจริญพร
ขอเจริญพร
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ในมงคลชีวิต 38 ประการ จากทีมงานวิทยากร Attama Khabiad ครับ
มงคลชีวิต 38 ประการ คือหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้มีความสุข ความเจริญ และความก้าวหน้า เกิดจากการกระทำและความประพฤติที่ดีงามของแต่ละคนนั่นเอง